เนี่ยเปิดเครื่องครับ อยู่ที่1080นะครับ แล้วก็กดถ่ายครับ นี่ครับมันจะค้างเลยครับนะภาพจะค้าง เมนูด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ กดอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปิดครับปิดใหม่ครับ ลองถ่ายรูปดูนะครับ ดับไปแล้วครับค้างไปแล้ว ดูยังไม่ทันได้ถ่ายเลยครับ ก็เป็นแบบนี้แล้วครับ โกโปร8นะครับ ก็ผมสงสัยเรื่องแบตเนี่ยครับ คือผมซื้อมา ปีกว่านะครับ ปีกลางๆได้ แต่ผมเอาออกมาใช้ไม่เกิน10วันนะครับ อันนี้เรื่องจริงครับ เนื่องจากผมจะซื้อมาแบบ stream เกมนะครับ แต่ปรากฏว่ามันต้องต่อยุ่งยากนะครับ ก็เลยสั่งกล้องแบบ กล้องเว็บแคมนะครับ1,000 กว่าบาทไปนะครับ ก็ กับคอมก็ใช้ได้ครับ เลย GoPro ก็เลยเก็บไว้นะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เอาออกมาเล่น บ้างครับ แต่ นั่นแหละครับก็ประมาณ10วันได้นะใน1ปีกว่านะครับ คือใน10วันนี้ก็ไม่ใช่แบบเอามาใช้แบบตลอด10วันนะครับก็ เอามาแบบ วันหนึ่งครับ ก็ไม่ได้ใช้ทั้งวันนะครับ ก็สงสัยเรื่องแบตนะเพราะผมเก็บไว้นะครับ โดยไม่ได้ใช้แล้วก็มันอาจจะมีแบตเตอรี่นะ แต่แบตมันก็ไม่ได้บวมอะไรนะครับ ปกติเลยเนี่ยสภาพ แต่ผมก็เอาไปต่อแบบตรงนะครับ แบบสายชาร์จก็ต่อก็ตรงก็ ถ่ายได้นะครับ มันไม่ค้างนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อให้ดูนะครับ ก็ถ่าย 4K ก็ได้นะครับ คือที่ผมเอาออกมาใช้ ก็จะถ่ายวิดีโอทำ YouTube นะครับ แต่ปรากฏว่าก็ทำให้ได้ครับ กล้องพังได้แล้ว ไม่รู้ว่ามันเสียอะไรนะครับ เดี๋ยวลองไปถามเขาดูนะ ใน Facebook อะไรแบบนี้ นี่สภาพ แบตก็ มันก็ไม่ได้บวมอะไรเลยนะครับ ยังอยู่ดีนะ ก็นี่ครับ จุดเริ่มต้นของ กล้องผมนะครับ คือจะถ่าย เล่นบอกแก๊สนะครับ ถ่าย 4K ครับ ได้ประมาณ 2-3 วินะครับ แล้วก็กล้องมันก็ร้อนนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีแบตนะครับข้างใน เนื่องจากผมสงสัยแบตนะครับ ว่าแบตจะมีปัญหาอะไรไหม ก็มาลองแบต ต่อแบบต่อตรงแบบนี้เลยนะครับ เข้าสายชาร์จเลยนะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ เนี่ย 1080 นะครับ ก็กดถ่ายนะครับ นี่นะครับ มันก็ถ่ายได้นะ พอไม่มีแบตนะครับ มันก็ไม่ค้างนะครับ ถ่ายได้เลย ถ่ายได้นานแล้ว ผมลองมาแล้ว ไอ้ต่อตรงนะครับ ก็ถ่ายได้นะครับ มาลอง 4K นะ นี่ครับ 4K นะ 4K มันจะตัดนะครับ พอไม่มีแบตแบบนี้นะ จะตัดไปเลยนะ เปิดให้ใหม่นะครับ แต่ถ้าใส่แบตก็ถ่าย 4K ได้นะครับ ต่อตรงแบบนี้นะครับ ถ่ายรูปดูนะ ถ่ายรูปไม่ได้นะ ก็ดับไปเลยนะ เดี๋ยวก็มาลองใส่แบตดูนะ ก็ต่อตรงนะครับ ปิดเครื่องก่อนครับ นี่นะครับ ผมก็ใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อชาร์จไปด้วยนะครับ ก็มาลองถ่ายดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ 1080 นะครับ กดถ่ายนะครับ ถ่ายได้นะครับ ไม่เกิดอาการค้างอะไรนะครับ พอต่อแบตไปด้วย ชาร์จไปด้วยได้นะครับ ก็มาลอง 4K ดูนะครับ นี่ 4K นะครับ กดถ่ายนะครับ ได้นะครับ ก็ผมก็ลองมาแล้วนะครับ ถ่ายได้ นานเลยครับ 30 นาทีก็ถ่ายได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยสงสัยนะว่าจะเป็นที่แบตเตอรี่หรืออะไรก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อยากถามอยากรู้นะว่ามันเสียอะไรนะ คือสภาพแบบใหม่จริงๆนะ ผมซื้อมานานแล้วก็จริงแต่ก็ไม่ได้ออกมาใช้นะครับ พอจะใช้จริงๆก็ไม่ได้นะครับ พอจะทำ YouTube ก็ไม่ได้อีกนะครับ เซ็งเลยครับ